สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ อยู่กับกิมกอยPlaza&พาเลาะครับผม สบายดียามแลง กับบรรยากาศริมโขง อำเภอชานุมาน อยู่สวนผักยายพิมพ์ตาถมครับ ตอนนี้กำลังปลูกกะหล่ำครับผม ได้กะหล่ำมา 30 ต้น ลงเบี้ยกะหล่ำครับ ที่เห็นเขียวๆ นี่เป็นกะหล่ำที่ยายพิมพ์ปลูกไว้ครับตอนนี้
26
26
ครับ ตอนนี้แม่คิม แม่น้องกิมกอยครับ กำลังปลูกกะหล่ำครับ คุณยายพิมพ์ได้เบี้ยกะหล่ำมาครับ ก็เลยว่าปลูกให้แหน่ว่าซั่น แม่คิมก็เลยเอาลงหลุมครับ กิมกอยพาเลาะอาสาขุดหลุมไว้ครับผม ได้ประมาณ 30 หลุมครับ ปลูกให้เบิดว่าซั่น ยายพิมพ์ว่า คันใหญ่เบิดนี่ก็สิได้กินหลายเติบครับ เหลือกินก็สิเอาไปจำหน่ายครับ ตอนนี้ก็หดน้ำก่อนครับผม น้ำก็ไปตักมาจากถังครับผม ถังอยู่ข้างหลังพู้นล่ะครับ รอบก็ไปตักอยู่โข่งครับ หลุมใดที่แม่คิมแม่น้องกิมกอยปลูกไว้ก็หดน้ำไปนำครับผม นะ ปลูกกะหล่ำแล้วก็สิปลูกผักกวางตุ้งนำครับ ก็สิเอาเบี้ยผักกวางตุ้งมาลงไว้ครับผม ตอนนี้คุณยายพิมพ์ได้หว่านปุ๋ยลงพื้นแล้วครับผม แล้วก็ไปถอนเอาเบี้ยผักกวางตุ้งมาแล้ว ปลูกกะหล่ำแล้วนะครับ จึงสิได้ลงมือปลูกผักกวางตุ้งต่อครับผม ตอนนี้กะหล่ำที่ยายพิมพ์ปลูกไว้ก็เริ่มจะห่อเข้าแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วบางส่วนครับ เห็นเขียวๆ อยู่ข้างหลังกิมกอยพาเลาะกับแม่คิมนะครับ นะครับ สามสี่แถวนี่ประมาณ 50 หลุมครับ คุณยายพิมพ์บอกว่าจะปลูก 100 หลุมก็พอว่าซั่นนะครับ ก็พืชผักสวนครัวก็มีหลายอย่างหลายแนวครับ ที่ปลูกไว้ก่อนหน้านั้นก็สิมีหอมครับ หอมแดงครับ กระเทียมนะครับ อยู่ริมโขงเลยครับ อยู่ในริมโขงเลยครับผมนะ อยู่ใกล้น้ำครับ แล้วตอนนี้กิมกอยพาเลาะครับ ไปเอาน้ำมาหดต้นกะหล่ำครับ ต้นที่แม่คิมแม่น้องกิมกอยปลูกไว้นั่นแหละครับผมนะ เพราะว่าอันต้นเขียวๆ อยู่ข้างหลังน่ะ แม่คิมแม่น้องกิมกอยเพิ่นหดไปก่อนหน้านั้น นี่ครับ ป่าเขียวๆ นั่นบ่แม่นป่าผักเด้พี่น้อง เป็นป่ายางครับ บ่แม่นป่ายางแหม ป่าหญ้าว่าซั่นเนาะ เว้าก็ได้นะครับ เป็นป่าหญ้าคุณยายติ๋มครับผม เป็นเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับ คุณยายติ๋มกำลังย่างขึ้นมาจากโขงครับ เพิ่นเกี่ยวหญ้าไปไว้ให้งัวครับ ครับ หญ้าก็งามครับผม ปลูกหยังก็งามครับ ริมโขง เพราะว่าเป็นดินที่มีแร่ธาตุครับ เหมาะกับการปลูกฮั้วปลูกสวนปลูกข้าวโพดนะครับ ปลูกได้ทุกอย่างครับ ปลูกไว้กินก็ได้ ปลูกขายก็ดีครับ แต่ตอนนี้ครับ เดี๋ยวกิมกอยพาเลาะหดน้ำก่อนครับผม นะ หดน้ำแล้วก็สิได้มาปลูก เอาเบี้ยผักกวางตุ้งครับ มาลงแปลงที่เตรียมไว้นั่นแหละครับ นะ ครับ บรรยากาศยามแลงครับผม ถ้าไผได้มาทางอำเภอชานุมานครับ ก็อย่าลืมแวะนะครับ มาชมบรรยากาศได้ครับผม หม่องชมวิวที่เห็นสวยงามก็สิประมาณตรงศาลานะครับ ริมตะฝั่งแม่น้ำโขง อยู่ตรงสำนักงานเทศบาลชานุมานครับผม แล่นตรงมาเลยครับผม นะ แล่นตรงมาจากถนนใหญ่เลยครับ ตรงลงมาทีๆ เลยครับ จะเห็นแม่น้ำโขงครับผม นะ ก็มายืนชมวิวได้ครับ ถ่ายเอาบรรยากาศเย็นสบายครับ ช่วงนี้อากาศเย็นแบบสบายๆ ครับ บ่แม่นหนาวเด้พี่น้อง ครับ ลมอยู่แต่ว่าหากบ่หนาวครับ เบิ่งสังเกตได้จากกิมกอยพาเลาะครับผม ใส่เสื้อกล้ามครับ ตักน้ำหดผักครับ นะ มันบ่ได้เย็นบ่ได้หนาวครับ อากาศแบบพอดีพอดีแบบสบายๆ เลยครับ ลมโชยๆ ครับผม อ่อนๆ ครับ น้ำเริ่มใสครับผม นะ หลังจากที่หมดฤดูฝนมาครับ น้ำก็ลดลง น้ำในแม่น้ำโขงก็ใสครับ ชาวบ้านก็ยังหาปลากันอยู่ครับผม นะครับ เดี๋ยวรดแปลงนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวจะเอาเบี้ยผักกวางตุ้งมาลงครับ ยายพิมพ์กำลังทำการถอนนะครับ อีกจักหน่อยครับ แม่คิมแม่น้องกิมกอย ได้มาแล้วครับผม เบี้ยผักกวางตุ้ง ยายพิมพ์ละว่าละปวดขาครับ ลุกก็ยาก ลุกก็โอย ยืนก็โอย นอนก็โอยครับ แม่คิมแม่น้องกิมกอยก็เลยอาสาปลูกครับผม ปลูกลองเบิ่งครับ โดนๆ จั่งได้ลงมือครับ ลงมือปลูกผักครับ ว่าจะได้มันงามบ่ มันเป็นตาได้กินบ่นะครับ ว่าสิพาหน้าว่าจะปลูกหยังครับ งามเบิดครับผม ยกเว้นผลผลิต ปลูกบักสีดาต้นก็งาม หมากบ่ได้กินครับ ปลูกบักหุ่ง ปลูกมะละกอครับ ต้นก็งาม แต่หากบ่มีหมาก บ่มีหน่วยให้กินครับ มาปลูกผักลองเบิ่งครับ เผื่อต้นมันงามครับ ถ้าปลูกผักงาม ได้กินได้ขายก็แสดงว่าฝีมือดีครับผม นะ วันหยุดก็สิได้กลับมาครับ อยู่กับฮั้วกับสวนครับ ช่วงนี้บ่ได้ไปไสดอกครับ ถ้าวันหยุดครับ บ่ได้พาพี่น้องไปเที่ยวดอกครับ ถ้าบ่ได้ว่างอีหลีครับ คลิปของกิมกลอยPlaza&พาเลาะก็สิมีเที่ยวนำวัดนำวาแหน่ครับผม ลงมือปลูกผักในฮั้วในสวนแหน่ครับผม นะ ก็จะลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันครับผม นะ หลากหลายครับผม เพื่อว่าการทำคลิปจะบ่ได้น่าเบื่อครับผม บางคนก็เจอกันครับ ในตลาดหรือว่าพ้อหน้ากันก็ว่า บ่ได้ปลูกผักบ่ปีนี้ครับผม ก็เลยได้โอกาสครับ ก็ลงคลิปให้ท่านผู้ชม FC ได้เบิ่งครับผม แต่ที่จริงแล้วครับ ถ้าปลูกผักแล้วครับ ว่าประมาณวันศุกร์ หรือก็กับวันเสาร์ครับผม คุณยายพิมพ์ได้เตรียมแปลงนาไว้ ว่าจะเฮ็ดนาปังว่าซั่นครับผม นะ หลังจากที่ปลูกผักแล้วก็สิได้ออกไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งนาว่าคุณยายพิมพ์เตรียมการฮอดไสแล้ว ถ้ามีเวลาหรือว่าถ้าตรงกับวันหยุดก็สิได้ทำคลิปนะครับ การทำนาปัง เอาลงในช่องของกิมกลอยPlaza&พาเลาะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ ว่าตอนนี้ครับ ปลูกผักก่อนครับผม นะฮะ เดี๋ยวจะได้มาปลูกผักซอยแม่คิมครับ ตอนนี้ให้แม่คิมปลูกลงมือทำไปก่อนครับ คุณยายพิมพ์ก็นั่งให้กำลังใจครับ นั่งคุยกับเพื่อนบ้านอยู่ครับ นั่งคุยกับตาทม นั่งคุยกับยายติ๋มอยู่ครับผม ส่วนแม่น้องกิมกลอยก็ลงมือครับ อันผู้ย่างไกลกล้องกลับไปกลับมาอยู่นี่ อันลุงคิมครับผม เพิ่นจะลงโขงไปไล่ปลา ลงมองไล่ปลาครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ตักน้ำขึ้นมาแล้วครับ แล้วจะหด การปลูกครับ เอาเบี้ยมานี่ก็คือเตรียมดินครับ ให้ดินให้ละเอียดครับผม แล้วก็ผสมปุ๋ยรองพื้นโดยการปุ๋ยหมักก็ได้ครับผม หรือว่าฝุ่นก็ได้ครับ แล้วแต่สูตรของไผของมันครับผม นะฮะ <coughs> เวลารดน้ำก็เริ่มแรกก็ต้องรดแบบเปียกๆ เลยครับ รดให้มันซึมลงเลยครับ ให้มันซึมลงดินเลยครับ บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าถ้าเรารด ดินมันก็จะชุ่มแต่หน้าดินครับผม มันจะบ่ลงถึงรากผักนะครับ ก็เฮ็ดให้ผักตายครับผม นะ เดี๋ยวปลูกแล้วแล้ว เดี๋ยวกิมกอยพาเลาะก็สิตักน้ำหดให้เปียกเลยครับ ปลูกผักถ้าอยากให้ติดหรือว่าใหญ่ไวก็คือต้องปลูกยามกลางแลงครับผม เพราะว่ามันหมดแสงแดดแล้วครับผม ก็ต่อไปก็เป็นยามกลางคืนครับ ผักก็จะได้พัก อากาศก็จะเย็นนะครับ บ่ได้ถูกแสงแดด ตื่นเช้ามาครับ ถ้าแดดบ่แฮงก็ปล่อยไว้เลยครับ แต่ถ้าแดดแฮงก็หาผ้ามากั้งแดดครับผม บ่ว่าจะเป็นผ้าสะแลงนะครับ เฮ็ดแบบเป็นแดดรำไรรำไรครับผม เพื่อว่าบ่ให้ต้นผักถูกแดดแฮง ต้นผักก็จะบ่ได้เหี่ยวได้แห้งตายครับผม นะ เพราะว่าอันนี้ส่วนใหญ่ก็ทดลองปลูกลองเบิ่งครับ ถ้าปลูกยามแลงครับ โอกาสรอดหรือว่าโอกาสติดในการย้ายต้นกล้าของผัก บ่ว่าจะเป็นต้นพืชต่างๆ ครับผมนะ ถ้าย้ายในตอนเย็นนะครับ อับแสงอาทิตย์นะครับ ก็คือรอด 100% ครับ ทั้งนี้ครับ ขึ้นอยู่กับต้นกล้าว่าแข็งแรงดีพอบ่ เหมาะกับการย้ายต้นกล้าไปปลูกลงพื้นที่ใหม่บ่นะครับ พื้นที่ตรงนี้ครับผม คุณยายพิมพ์ตาถมครับ ปลูกแล้วปลูกอีก ปลูกนั่นปลูกนี่ครับผมนะ แต่ว่ารอบนี้ก็ปลูกกะหล่ำ ปลูกผักกวางตุ้งก่อนครับผม เบิดผักสองชนิดนี้แล้วอาจจะลงเป็นต้นพริกต้นมะเขือนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ คลิปก่อนหน้านั้นก็คือจะมีร้านนะครับ นั่งร้านของบวบนะครับ เพราะว่าบวบที่คุณยายคุณตาถมปลูกไว้นะครับ มันตายแล้วนะครับผม เปลี่ยนชุดใหม่แล้วครับผม ก็เลยเอา คุณตาถมก็เลยมาเฮ็ดเป็นร้านนะครับ เพื่อว่าที่จะให้เครือบวบขึ้นไปครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวกิมกอยพาเลาะจะปลูกซอยแม่คิมแม่น้องกิมกอยครับ จะได้แล้วไวๆ ครับผม เพราะว่าตะเว็นก็ค่ำคล้อยลงมาเรื่อย ส่วนคุณยายพิมพ์ก็นั่งหัวเตอะหัวเตินนี่ครับ คุยกับตาถม คุยกับคุณยายติ๋มครับ เว้านัวหัวม่วนครับผม ตามเวลาว่างๆ ครับ ระหว่างยายติ๋มรอให้งัวกินหญ้าแล้วเบิดครับผม ยายติ๋มจั่งสิขึ้นเมือบ้านนะครับ ระหว่างนั้นก็นั่งคุยกันครับ สารทุกข์สุขดิบครับ คุยเรื่องปลูกผักแหน่ครับ คุยเรื่องตัดหญ้าแหน่ครับผม คุยเรื่องหาปลาแหน่ครับ ยายพิมพ์ว่าคือบ่เห็นตาแหลมว่าซั่นครับผม ตาแหลมเพิ่นบ่อยู่ครับ ตาแหลมเพิ่นไปธุระในเมืองนะครับ เหลือแต่คุณยายติ๋มครับ ส่วนคุณยายพิมพ์ก็นั่งเฮ็ดอ้ามตามอยู่นะครับ ลุกก็บ่ได้ครับผม ลุกปุ๊บนี่ก็โอยโลดครับ ครับ สงสัยน้ำหนักเพิ่นเกินครับผม นะ นี่ครับ ถ้าผู้ใดสนใจครับผม ก็ลองสอบถามเข้ามาได้ครับผม ผู้อยู่ใกล้เด้อล่ะครับ เบี้ยผักคะน้านะครับ เบี้ยผักกวางตุ้งครับ คุณยายพิมพ์ก็มีหลายครับ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาในคอมเมนต์ก็ได้ หรือว่าขี่รถไปหาอยู่เฮือนเพิ่นก็ได้ครับผม เฮือนเพิ่นก็อยู่ในบ้านนี่แหละครับ บ้านยาคูนะครับ บ้านจะอยู่หลังก๋วยเตี๋ยวนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ ทางลงมาเทศบาลครับผม นะ ถามหาก็ได้ครับ บ้านคุณยายพิมพ์อยู่ไสครับผม นะ ว่าสนใจเบี้ยผักนำเพิ่นครับ มาติดต่อลองเบิ่งครับ นะ ซื้อขายกันเท่าใดครับผม เบี้ยละบาท สองเบี้ยบาทก็ว่ากันไปครับ หลายแฮงครับผม ปลูกไว้ตั้งสามแปลงครับ แปลงบักใหญ่ครับผม นะ ถ้าปลูกเบิดเดิ่นนี้ครับ หรือว่าปลูกเบิดหม่องที่เป็นพื้นดินว่างนี่ครับ ได้หลายเติบเลยครับพี่น้อง ครับ แต่ว่ามันต้องใช้วิธีขุดครับ อาจจะใช้เวลาหลายมื้อครับ 2-3 มื้อครับผม ส่วนกิมกอยPlazaครับผม นะ ก็มาให้กำลังใจแม่คิมครับ นะ โดยการ นะ เปิดการ์ตูนให้แม่คิมเบิ่งว่าซั่นนะครับ เพิ่งกลับจากโรงเรียนครับผม นะ ลงมาเล่นอยู่โขงครับ อากาศเย็นสบายๆ ครับ ส่วน <coughs> หลังปีใหม่ไปครับ ช่วงหน้าแล้งครับผม นะ ก็จะได้พาท่านผู้ชมนะครับ ลงเล่นน้ำโขงอีกคือเก่าครับผม เดี๋ยวก็จะเห็นสะดอนทรายครับ นะ ให้น้ำลดลงหลายๆ ก่อนครับผม เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศนะครับ น้ำใสนะครับ เดี๋ยวเห็นสะดอนทราย ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ ถ้ามีโอกาสลงเล่นน้ำโขงอีกก็สิลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันครับผม นะฮะ ส่วนตอนนี้ครับผม ทำหน้าที่อีกก่อนครับ ตักน้ำมาหดครับ ปลูกไว้แล้วครับ ต้องหดให้เปียกๆ เลยครับ ย้ำว่าหดให้เปียกๆ เลยครับผม เพื่อว่าน้ำจะซึมลงดินนะครับ แล้วก็จะบ่ได้เฮ็ดให้ต้นกล้าหรือว่าเบี้ยผักนะครับ ตายครับผม ต้องหดให้เปียกนะครับ บ่แม่นว่าหดให้หน้าดินชุ่มอย่างเดียวเลยครับ หดให้น้ำจนแห้งแฮ่งดีครับผม นะ บ่มีตายครับผม นะ ติด 100% ครับ ปลูกยามกะแลงครับผม ย้ายต้นกล้าลงสู่แปลงใหม่หรือว่าขุมใหม่นะครับ เดี๋ยวผมอยากไปตักน้ำก่อนครับ เดี๋ยวจะได้มาย้ายไม้กระดานซอยแม่คิมครับ ปลูกไปเรื่อยครับ ปลูกจนสุดพู้นล่ะครับผม แปลงนี้ครับ ปลูกเบิดนี้นะครับ ใหญ่ขึ้นมาเบิดนี้ บ่แม่นน้อยๆ บาทเด้อพี่น้อง ถ้าเอาไปขายในตลาดนะครับ ผักคุณยายพิมพ์ครับ กินสดนี่กรอบเป็นกรอบครับ หวานกรอบครับ นายกิมกอยพาเลาะนี่เป็นคนมัก กินผักอยู่แล้วครับผม มา ครับ นอกจากแปลงผักอยู่ริมโขงแล้วครับผม คุณยายพิมพ์เพิ่นก็ได้มีบ่อปลาอยู่ครับ ก็ที่เคยเอาลงกันให้พี่น้องได้เบิ่งกันนั่นแหละครับผม บ่อปลาก็ตรงนี้ สำหรับบ่อปลาครับ ช่วงนี้บ่ได้รื้อผักกระเฉดโดนแล้วครับ สงสัยสิรกแล้วล่ะครับผม บ่ว่าจะเป็นผักกระเฉด ผักบุ้งครับ ผักตบชวาครับผม นะ บ่ทันได้ออกไปเบิ่งอยู่ครับ จะขวบเดือนแล้วครับ บ่ได้ออกไปเบิ่งหนองปลาครับผม นะ พอฮอดเวลาปลูกผักครับ ก็สิมาหมกมาคลุกอยู่กับสวนผักครับ นะ ออนซอนผักครับพี่น้องนะครับ เห็นแล้วมันก็ชื่นใจครับ อยากจะเฮ็ดให้ได้มีต่อยอดครับผม หรือว่ารายได้ครับผม เพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำครับพี่น้อง มันน่าจะปลูกได้หลายกว่านี้ครับผม โดยเฉพาะเครื่องทุ่นแรงครับ เครื่องทุ่นแรงตอนนี้บ่มีครับผม ก็ใช้วิธีการใช้บักกะจอบครับผม ขุดนะครับ ขุดพลิกหน้าดินขึ้นมาครับ ถ้ามีเครื่องทุ่นแรงนะครับ อย่างเช่นรถไถจั่งซี้ครับผม เอามาไถพรวนดินครับผม ก็จะได้เฮ็ดแปลงผักง่ายๆ ขึ้นครับ แต่เบื้องต้นก็ตอนนี้ก็ปลูกนะครับ ขุดน้ำใส่จอบขุดตามรอยแปลงเก่านั่นนะครับ ดินก็ยังดินล้วนอยู่ครับ แต่ว่าการรดน้ำก็สิลำบากแหน่จักหน่อยครับ อาจจะลงไปตักอยู่โขงครับ ขึ้นมาครับ หรือว่าถ้ามีการสูบน้ำครับ ก็จะได้สูบใส่ถังไว้ครับผม ก็จั่งสิได้รดน้ำได้ง่ายได้เร็วขึ้นครับ ตอนนี้ก็ค่อยขยับขยายไปครับผม นะ ใครเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆ ครับผม เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ กิมกอย Plaza พาเลาะครับผม บางเทื่อก็สิได้ไปเที่ยวครับผม ตามวัดตามวานะครับ ผู้ลางคนก็ว่า คือบ่เฮ็ดคลิปเที่ยวไปนะครับผม ถ้าเฮ็ดคลิปเที่ยวแม่นบ่พี่น้อง เฮาก็ต้องไปหั้นไปนี่ครับ ไปคู่หม่องคู่บ่อนนะครับ ก็เกิดจากนะครับ เวลาวันหยุดครับผม คือวันว่างเฮาบ่พอครับ เฮาก็เอาตามที่เฮาสะดวกครับผม บางเทื่อถ้าอยากคิดว่าอยากไปเที่ยวจั่งซี้ครับผม ก็ไปครับผม ก็เอาคลิป ทำคลิปลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับผม บางเทื่อว่าบ่ไปดอก มื้อนี้อยู่กับสวนนะครับ อยู่กับไร่กับนาจั่งซี้ครับผม ก็เอาคลิป ก็ลงสวนครับ ลงไร่ลงนาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับผม หลากหลายกันไปครับผม เปลี่ยนแปลง แลกเปลี่ยนนะครับ ความคิดใหม่ๆ ครับ ความคิดสร้างสรรค์ครับ ไผมีไอเดียดีๆ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ บ่ได้หวงครับผมนะ ทุกคอมเมนต์ก็ถือว่าเป็นคำติชมนะครับ ในการทำคลิปครับ เปลี่ยนแปลงคลิปกันไปเรื่อยๆ ครับผม แต่ละปีนะครับ ก็จะมีชาวบ้านนะครับ มาจับจองพื้นที่ริมโขงครับผม มาปลูกผักนะครับ บางคนก็ปลูกผัก บางคนก็ปลูกข้าวโพด บางคนก็ปลูกหญ้าไว้ให้งัว ผมแล้วแต่ครับผม แล้วแต่ความจำเป็นของบุคคลแต่ละบุคคลไปนะครับ แต่ว่าสำหรับสวนยายพิมพ์นะครับผมนะ ปลูกอยู่นี่นะครับ เบิดฝนนะครับ ยามฝนก็ปลูกเขือ ปลูกบักบวบ ปลูกงูเงี้ยวครับผม ปลูกบักพริกจั่งซี้ครับผม ก็มีพ่อค้าแม่ขายนะครับ มาเอาไปจำหน่ายในตลาดชานุมานนี่แหละครับผม พอตกหน้าแล้งครับผม ยายพิมพ์ก็สิปลูกผักบั่ว ผักหอม กระเทียมนะครับ หน้าหนาวก็เป็นผักกวางตุ้งครับผม เป็นกะหล่ำนะครับผม เพื่อไว้กินนะครับในครอบครัว แล้วก็เหลือก็เอาไปจำหน่ายในตลาดชานุมานเฮานี่แหละครับผม พื้นที่นี่นะครับ พื้นที่เหมาะกับการเกษตรอีหลีครับพี่น้องนะครับ ส่วนถ้าวันเวลาพักผ่อนอีหลีครับผม ก็สิไปอยู่บ่อปลาครับผม เพราะว่าบ่อปลามีเถียงน้อย พอได้ซอฮ่มนะครับผมนะ นอนเว็นครับผม อันที่จริงแล้วนะครับ ก็มีความคิดว่านะครับ ถ้าหยุดอีหลีนะครับ ก็สิมาเอาคลิปการทำนาปังนะครับ ให้พี่น้องได้ชมกันครับ เพราะว่าปีนี้คุณยายพิมพ์บอกว่าย้านข้าวบ่พอกินนะครับ ทางลูกเขยก็เลยบอกว่าถ้าข้าวบ่พอกินก็เฮ็ดนาปังไว้โลดว่าซั่นครับผม ยายพิมพ์ก็ได้เตรียมไว้แล้วครับผม เอาข้าวเปลือกไปหม่าน้ำไว้แล้วครับผม รออย่างเดียวครับ ให้ข้าวเกิดงอกครับผม มันก็สิได้ปั่นนะครับ เอารถมาปั่น ก็จั่งสิหว่านนะครับ ส่วนข้าวนาปังก็ค่อนข้างที่จะเฮ็ดลำบากแหน่จักหน่อยครับผม เพราะว่าบ่ว่าจะเป็นเพลี้ยเป็นหนอนเข้าครับ บ่ว่าจะเป็นหอยนะครับ ถ้าข้าวออกฮวงมาแล้วก็ต้องมาไล่นกอีกครับผม ค่อนข้างที่จะลำบากแหน่นิดนึงครับผม ถ้าบ่พิถีพิถันปานนั้นนะครับ จะบ่ได้ข้าวกินเลยนะครับ เพราะว่าจะมีนกมาคอยเก็บกินเม็ดข้าวครับ บ่ว่าจะเป็นนกกระจิบนกกระจาบครับผม เวลาข้าวออกฮวง ข้าวจะสุกแล้วครับผม นี่ครับ แม่คิมก็ปลูกใกล้จะสิแล้วแล้วครับผม ยังอยู่บ่หลายครับ ปลูกแล้วแล้วก็สิได้รดน้ำให้เปียกให้ชุ่มนะครับผม ก็จั่งสิไปบ่อปลาครับ ตะเว็นก็ค่ำคล้อยลงมาเรื่อยๆ ครับผม เดี๋ยวกิมกอยพาเลาะปลูกซอยแม่คิมก่อนครับ ยังอยู่บ่หลายครับผม ส่วนกิมกอยน้อยก็ย่างเวียนไปเวียนมานี่แหละครับผม เดี๋ยวก็เว้านั่นเว้านี่ครับ โอ้ย นะครับ เรียนอยู่อนุบาล 3 ครับ กิมกอยก็ได้ครับ เว้าก็เป็นเป็นครับ นะ ถ้านอนหลับนี่แสดงว่าบ่ได้ยินเสียงเลยครับ ถ้าบ่ได้ยินเสียงก็แสดงว่านอนหลับครับผม ถ้าตื่นขึ้นมานี่ เว้าตั้งแต่ตื่นขึ้นพู้นครับผม เจ้อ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  ว่านกอีแก้วครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็อยู่กับบรรยากาศกับฮั้วกับสวนครับ ริมโขงชานุมานนะครับ ไผเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กิมกอย Plaza พาเลาะนำแหน่ครับผม คอมเมนต์กันได้ครับผม ผู้อยู่ใกล้เรือนเคียง ถ้าอยากได้พันธุ์ผักครับ อยากได้ผักไปบงครับผม ก็มาเอากับยายพิมพ์ได้ครับผม มาถามเบิ่งครับ ซื้อขายกันแนวใดครับผม นะฮะ ก่อนจากลากันไปครับผม ก็ให้ชมบรรยากาศนะครับ ในการปลูกผักของกิมกอย Plaza พาเลาะกับแม่คิมแม่น้องกิมกอยครับ อยู่ริมโขงอำเภอชานุมานครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ จากลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปกันนะครับ ขอบคุณอย่างสูงเลยครับผม